เงินเดือน 10,500 บาทจะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับในซีรีส์ เงินบำนาญนะครับซีรีส์คำนวณเงินบำนาญให้ดูนะครับในซีรีส์นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเงินเดือน 10,500 บาทนะครับสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพทวนกันอีกหลายๆรอบเลยนะครับเงินบำนาญชราภาพคือเงินกรณีชราภาพที่ทางประกันสังคมได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนนะครับคนที่มีได้รับบำนาญเนี่ยตลอดชีวิตนะครับซึ่งแต่ละคนจะได้รับเงินบำนาญเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างขึ้นอยู่กับเงื่อนไข นะครับทั้งจำนวนเงินเดือนเงินสมทบนะครับ เงินสมทบเงินล่าสุดค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับคุณจะได้รับบำนาญ 20% แล้วก็จะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ12เดือนซึ่งเนี่ยแหละทำให้เงินบำนาญของแต่ละคนแตกต่างกันทำให้เราจะต้องทำคลิปวิดีโอการคำนวณเงินบำนาญให้ท่านผู้ชมนะครับได้กลับไปคำนวณเอง ที่บ้านของท่านนะครับคำนวณเงินบำนาญของตัวเองอ่ะเพื่อจะได้คาดการวางแผนในอนาคตว่าถ้าเราได้รับเงินบำนาญประมาณนี้ต่อเดือนตลอดชีวิตเนี่ยเราสามารถอยู่ได้หรือเปล่าหรือจะต้องเก็บเงินเพิ่มอย่างไร นะครับการวางแผนการรู้ว่าเงินบำนาญคุณที่จะได้ในยามเกษียณในยามที่คุณไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คุณกะ เงินก้อนที่จะเตรียมเอาไว้นะครับหลังคุณเกษียณได้นะ สูตรคำนวณแรกนะครับเป็นสูตรคำนวณกรณีที่เราจ่ายครบ180เดือนนะครับ ให้เอา20 20มาจากไหน20มาจาก 20% นะครับคูณกับ 15,000 15,000มาจากไหนมาจาก60เดือนสุดค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายอย่างในคลิปวิดีโอนี้ตัวอย่างผม คิดจากเงินเดือน 10,500 บาทเอา20คูณ 10,500 บาทนะครับและหาร100เท่ากับจะเป็นเงินบำนาญนี่คือสูตรคำนวณสูตรแรกสูตรที่2ในกรณีที่เราทำงานมามากกว่า15ปีนะครับอาจจะ16 17 18ปี ไปจนถึง35ปีอย่างเงี้ยนะครับ สูตรคำนวณสูตรที่2นี้นะครับมันจะมีตัวแปรของเงินบวกเพิ่มนะครับวิธีการคิดนะครับเอา20บวกวงเล็บ 1.5 คูณจำนวนปีนะครับจำนวนปีที่สมทบเนี่ยเกินเนี่ย ที่นับเป็นทุกๆ12เดือนเท่ากับว่าเราเกินมากี่ปีเนี่ยนะครับก็เอาไปคูณ แล้วก็มาบวกกับ20แล้วก็คูณนะครับกับ ค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายหรือ 10,500 บาทของเรานะครับหาร100ก็เท่ากับเงินบำนาญของคุณ นะครับ ได้สูตรคำนวณไปแล้วไม่เห็นตัวอย่างเดี๋ยวผมไปคำนวณกันเลยนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา35ปีนะครับจำนวน 10,500 บาทนะครับ เราก็คิดไอตัวจำนวนปีตัวนี้ก่อนนะครับโดยการเอา35ปีลบ15ปีเท่ากับ20เข้าสู่คำนวณนะ 1.5 คูณ 20นะครับเท่ากับ30 20บวก30นะครับเท่ากับ 10,500 บาทนะครับคูณ10,500 บาทนะครับ หาร20บวก30คูณ 10,500 บาทหาร100เท่ากับ 5,250 บาทเท่ากับเงินบำนาญของคุณจะได้ 5,250 บาทตลอดชีวิตนะครับ ต่อมาส่งประกันสังคม30ปีจำนวนเงิน 10,500 บาท ส่วนเกิน30ลบ15เท่ากับ15สูตรคำนวณ 1.5 คูณ15เท่ากับ 22.5 นะครับ20บวก 22.5 นะครับคูณ 10,500 บาทหาร100เท่ากับ 4,463 บาทนะครับ ได้เงินบำนาญ เท่านี้ตลอดชีวิตนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา25ปีจำนวนเงิน 10,500 บาทนะครับส่วนเกินจากส่วนเกินจาก15ปีก็25ลบ15เท่ากับ10ปีสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ15 20บวก15นะครับคูณ 10,500 หาร100นะครับเท่ากับ 3,675 บาทตลอดชีวิต ต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมา20ปีจำนวนเงิน 10,500 บาทนะครับส่วนเกิน20ลบ15ปีเท่ากับ5ปีนะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20บวก 7.5 นะครับคูณ 10,500 หาร 100 เท่ากับ 2,888 บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา15ปีจำนวน 10,500 บาท นะครับ ใช้สูตรแรกเลยนะครับเอา20คูณ 10,500 หาร 100 เท่ากับได้รับ เงินบำนาญจากประกันสังคม 2,100 บาทตลอดชีวิตนะครับ มาดูตารางทั้งหมดนี่คือตารางที่ผมได้คำนวณมาให้แล้วนะครับว่าจากเงินเดือน 10,500 บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่านี้จะได้รับเงินบำนาญเท่านี้นะครับผมเจนตารางคำนวณตารางมาให้แล้ว เอาล่ะมาดูกัน ส่งประกันสังคมมา35ปีได้รับเงินบำนาญ 5,250 บาทส่งประกันสังคมมา34ปีได้รับเงินบำนาญ 5,093 บาทส่งประกันสังคมมา33ปีได้รับเงินบำนาญ 4,935 บาทส่งประกันสังคมมา32ปีได้รับเงินบำนาญ 4,778 บาทส่งประกันสังคมมา31ปีได้รับเงินบำนาญ 4,620 บาทส่งประกันสังคมมา30ปีได้รับเงินบำนาญ 4,463 บาทส่งประกันสังคมมา29ปีได้รับเงินบำนาญ 3,305 บาท ส่งประกันสังคมมา 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,148 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,990 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,833 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,675 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,518 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,360 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,203 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,045 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,888 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,730 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,573 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,415 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,258 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,100 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือตาราง ที่ผมคำนวณมาให้แล้ว ท่านลองไปคำนวณดูนะครับ ผมบอกสูตรคำนวณตั้งแต่ สไลด์แรกเนี่ยเพื่อให้ท่านนำไปลองคำนวณดูแล้วเมื่อคำนวณเสร็จมาเทียบกัน ว่าคุณคำนวณถูกต้องตามที่ผมคำนวณไหมนะครับ จะได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะ ถามว่าทำไมต้องใช้สูตรคำนวณ เพราะว่าแต่ละคน ทำงานส่งประกันสังคมมาไม่เหมือนกัน และบางคนก็ ส่งเงินนะครับ มีเงินเดือนที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะส่งประกันสังคมด้วยเงินเดือน ของคุณเนี่ยที่แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่งพออะไรๆแตกต่างกัน มันก็ต้องพึ่งสูตรคำนวณ เราต้องคำนวณเองเป็น จะได้กะเกณฑ์ถูกนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะ สอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ